สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ กับบุ๊กนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ หายไปหลายเดือนอยู่นะครับ โอเค วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมกับอะไรครั้งแรก <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Mirror's Edge นะครับผม โอเค นี่ก็เพิ่งหัดเล่นสดๆร้อนๆเลย อ่า เนี่ยเพิ่งผ่าน training mode มาด่านเดียวเนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้ speed เวลาเลย มาเริ่มกันเลยนะ chapter แรกนี่แหละ checkpoint แรกกันเลย จัดมา ระดับ normal นะครับผม อืม โหลดนานแฮะ เร็วเร็วเร็วซิ มา Electric Electronic Arts Present นี่ไง skip เลยครับ วิ่งทางนี้ครับ ตามมา กระโดด หมุนตัว กระโดดข้าม ขึ้น ไหนต่อวะ อ๋อโหน อืม ขึ้นครับ มาแล้ว โอ้ ขึ้น ไหนวะ นี้ ขึ้นไงต่อ เออ มีบอเอ่อ ต้องไต่นี่ อ๋อ ขึ้นนี่ โอเค จัดไป ปึ๊บ มา เอ๊ะ เอ้ย ไง มา ไปครับ ปึ๊บ เอ้ย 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 ยังไงวะเนี่ย อ๋อ กระโดดเกาะนะครับ ช้าก่อน ป๊าบ กลับ อื้อหือ เกือบไม่ทัน มา ไต่ขึ้นไป นั่นมันประตูวิเศษ เฮ้ย drop kick เฮ้ย drop kick เข้าไป ข้างไหนวะ อ๋อ ข้างบนนะครับ เกาะไป อ้าวเฮียเกาะดิ เฮ้ย เออ เอาเฮ้ย ลวง เอ้ย เกาะดีๆดิ เออ เกาะปั๊บ เออ ไปไง อ๋อ คือตรงนี้ เกาะ อึ๊บ บาย ขึ้นมา เฮ้ย เสียงคน มีคนคุยกันอยู่ ลงไปต้องเจอแน่เลย เอ้ย หนี อ้าย หนีเร็ว อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงเออโดนยิงหนูโดนยิงโอ้ ถีบประตู ถีบประตูซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้าย ข้าม มาแล้ว ไอ้เหี้ยออกมาแล้วโดนไป กิ้งโอ้กิ้งไม่ทันเอ้ยเจ็บ ขึ้นทางนี้ ขึ้นกระโดด กิ้ง จัมฟาวกิ้ง กระโดดเอ้ยกระโดดไม่ขึ้นอ่า นี่ มึงจะไฟเหรอ ไฟเอ้ย นี่เตะ เฮ้ยทางไหนดิขึ้นทางไหนเอออุ้ยลบ เออยิงไม่โดนหรอกเอ้ย ขึ้นครับเอ้ยปั๊บ เฮ้ย ดอบคิก มาปืน แมวปืนครับปืนไม่สนครับขึ้นทางนี้ครับ ก็ตามสีไปครับแมปนี้แม่งขาวไอไหนที่มันไม่ใช่สีขาวตามมันไปเลยครับ ปั๊บ เอ้ยลงเอ้ย เออเดี๋ยว ทำไมทางไหนโอ้โหเริ่มไกลเลยเนี่ย เกาะเกาะ เฮ้ย โดดขึ้นไป ปั๊บ ปึ๊บขึ้นนี่ปึ๊บลงนี่ปึ๊บ กระโดด drop kick โอ้โดนตบอืมอืม อืม อืม มามา มาคราวนี้กูใช้ปืนแล้วมามามามึงมามึงมาเอ้าเฮียไม่โดนเลย เงี้ยหมัดหมัดครับ drop kick อืม หนูจังทีเดียวตายเลย ถือปืน free running นะครับ ทิ้งไป เฮ้ยล่วงอีกแล้วอะไรวะเนี่ยจุดเดิมเอาใหม่กระโดดดีๆนะคราวนี้ อัพ หมุนตัว ชบะพว อันนี้จะไม่เพไม่ไม่คราวนี้จะไม่เฟลแล้วครับ โอ้ยกดผิด เอ้ย เฮ้ย โอ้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 ตาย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 หลบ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  เออหลบไงวะ ปืนปืน เออโอ้โหโอ้โหสาดสาด โอ้ไปกด slow motion อีกเออกดผิดเออ slow motion ป๊อปขึ้นมาแล้ว โดนปืนมา ขึ้นมาทางนี้ กระโดด เออโอ้เชี่ยนึกว่าไม่รอดอีกอะ โดนปืนทิ้งไว้ ปีนขึ้น อ้าวเจอเพื่อนครับ อ้าวเอากระเป๋าไป เอ้ย
Okay, they're playing rough cell.
เฮฟ skip โอ้ยเต็มเลยไปไหนเนี่ยยังไงเอาเฮียประตูนี่ โดนข้าม อ๋อ วิ่งไปเกาะหอวิ่งไปเกาะหอ เอ้ยแหลกเอออ้ากูเฮียนึกว่าตกไปแล้ว ผ่านแล้วโอ้โหกระจก เกาะกันอย่างนี้เลยนะครับอ่า spacebar to skip ครับผม อ่า จบไปแล้วใช่ไหมกับ chapter แรกอ้าว โอเค น่าจะจบแล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ chapter แรกลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้โอกาสหน้าเจอกันนะครับผมกับอย่าลืมติดตามผมนะครับกับบุ๊กนะครับโอเคบ๊ายบาย